ผาเลยเหรอครับปู่
เออเขียนแต่หน้าผามันก็ถ่ายคลิปถ่ายคลิปถ่ายคลิปมันก็ถ่ายถ่ายถ่ายมันก็เอามาให้ดูปูปูปู เพื่อนเขียนให้แล้วนี่ว่า
อืม
สามครึ่งอยู่หน้าผาโอ้ยปูเบิ้ง
อืม
ปูปูปู
ครับปู่ครับ
ค่ะ
อะไรปู่ไป
ไปถ้ำเหล็กไหลบ่ค่ะ
ถ้ำเหล็กไหลเหรอครับปู่
เออไปทำเหล็กไหล
โอ้เป็นจังไดแน่ค่ะถ้ำเหล็กไหลเป็นลักษณะใดค่ะปู่
ทำเหล็กไหล ทำเหล็กไหลมันก็เป็นวัดเป็นภูเป็นผาหน้าผาเป็นมีหน้าผามี ภูเขานี่ล่ะ
ค่ะ
ปูไปก็ไปถึงก็เลยไปขออันคนรักษาวะวัด อยู่หันเลยว่าขอมาเฮ็ดเลขแน่
อืม
เขาเลยเขาบอกเขาบ่ยอมตอนแรกเขาก็ว่าคุยกันไปคุยกันมา เพิ่นเพิ่นก็เลยใจอ่อนมันก็เว้าเลยเอาไปขอก็ได้อยู่แถวข้างนอกข้างนอกถ้ำนั่น
โอ้เป็นถ้ำเหรอครับปู่
เป็นถ้ำถ้ำเหล็กไหลมันมีเหล็กไหลดำยังกระ
โอ้
โอ้
ฐาน
มีอยู่อยู่ในถ้ำเลยบ่ปู่
ไหล อยู่ในถ้ำ
เอายังมีอยู่ใช่ไหมครับปู่
มีเดี๋ยวนี้ก็มี
โอ
ไปจะเขาจะให้เข้าเข้าไปมีพระจำพันจำอยู่นั่น
้
เขาไม่ให้เข้าเลย
ครับ
เขากลัวไป
เชิญเหล็กไหล
เอาเหล็กไหล
โอ
โอ้ก็ยานไปเอาเหล็กไห้ล
ก็คือปู่ไปมาแล้วไปขอมาแล้ว
ไปขอมาแล้ว
แล้วทีนี้ เป็นไงมีเทวดาอะไรนะนางฟ้าอะไรที่ปู่เล่านะ
ปู่ก็เลย แกก็เล่าให้ฟังอาจารย์ลายนั่นตอนแกยังไม่มาบวชนั่นนะ
ครับ
แกไปอยู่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 ที่นั่นแหละ
ครับผม
ทำนั่นอยู่นั่นหลายหลายหลายพรรษา
อืม
แกเลย เลยบวชบวชแล้วแกเลยออกมามาอยู่มาบวชอยู่สิบบอนแล้วแกก็สึกสึกแล้วแกก็ชวนปู่ ปู่น้อยปู่น้อยไปไปหาเลขบ่ว่าท่าน
ครับ
ไปก็ไปตัวมีรถบ่ล่ะ มีสองพ่อลูกมาพอดี
อืม
มาชวนปู่ไปเอาเลขว่างั้น
ค่ะ
เอาเลขเอาเลขที่ไหน ก็เลยคุยกันก็เลย ไปเอาอยู่นี่แหละอยู่ไอ้น้ำสมนี่แหละถ้ำเหล็กไหลนี่แหละ
ค่ะ อื
ครับผม
ม
ก็เลยไปก็ไปไปเที่ยวพอทำวัดเย็นเสร็จปู่ก็เลยลงมาปู่ก็ออก ปู่ก็เลยออกไปออกไปก็ ไปก็ไปซื้อผลไม้เก้าอย่างก็ซื้ออย่างละเล็กเล็กน้อยอย่างเก้าอย่าง หมากพลูอะไรอะไรเสร็จ ไปถึงขึ้นไปเขาไม่ให้เข้า
เออ
อืม
โอ้ทำไงเนาะจะขอที่ไหนเรา ก็ว่าขอได้อยู่แถวข้างนอกถ้ำเนี่ยแต่ในถ้ำห้ามเข้า
ครับ
ค่ะ
เขาปิดประตูเหล็กเลย
ครับผม
ปู่ก็เลยเดินไปเดินมาเข้าไปหลังถ้ำหลังถ้ำมันก็เป็นชะง่อนผา
ครับ
เป็นชะง่อนผามันเป็นที่โล่ง ลมนี่ตีตึงตึงตึง
โอ้ลมเย็นเลยนะปู่เนาะ
ลมโอ้ยแรง ปู่ไปถึงได้ปู่ก็ ตั้งตั้ง จัดการตั้ง หมากไม้หมากอะไรตั้งตั้งลง เทวดาจุดธูปจุดเทียนก็ เชิญเพิ่นเข้ามา มากินของฝาก เคี้ยวหมากเคี้ยวพลูกัน ไอ้ไอ้ไอ้ที่พาไปไอ้ขับรถนะ
ครับ
ไอ้เซียนพระนะ
ค่ะ
ครับผม
มันก็ตั้งกล้องถ่ายถ่ายแบบนี้ละ
โอ้ตั้งกล้อง
ถ่ายวิดีโอ
ถ่าย
ถ่ายเลยเหรอครับ
อืม
ถ่าย
โอ้ครับผม
ถ่าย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 มัน ถ่ายไปถ่ายมันมันยกขึ้นถ่าย ถ่ายไปนั่นมันก็เห็นแล้วไอ้ผู้หญิงมัน ชุมนุมสองสามคนมานั่งกินกินหมากไม้อยู่นะ
โอ้เห็น
อืม
มัน
ในกล้องเลยเหรอครับปู่
เห็นในกล้องเลย
ผู้ใดเด้อปู่มานั่ง
อะ
ผู้ใดล่ะค่ะมานั่งกินหมากไม้
ก็จักแล้วใส่ชุดขาวไปเลย
ชุดขาว
ติดท้ายติดน่ะ
ถ่ายติดเลยเห็นชัดเลย
โอ้
อ่ามันมันก็ถ่ายขึ้นหน้าผา เลขสามเจ็ดแดงยังครึ่ง
สามเจ็ด
ปาโธ
อยู่หน้าผา
หน้าผา
เม็ดเดียวเลยเหรอครับปู่
เม็ดเดียวเลย
เทวดาเพิ่นกินแล้วเพิ่นให้เลข
เออ
อืมจักองค์ค่ะมากินอยู่หั่น นับองค์ได้บ่
สองสาม อันคนนี่แหละ
แต่งชุดขาวเหรอครับปู่
อื
ใส่ชุดขาวสบาย
ม
อ๋อ
เฉียง
สบายเฉียง
อ่า
เม็ดเดียวเลยสามเจ็ด
เม็ดเดียวสามเจ็ด
โอ
มันมันก็ปูปูปู
้
เบิ้งนี่เบิ้งนี่เบิ้งนี่มันก็เอากล้องมาปูเบิ้งปูก็บ่ปูก็ สวดคาถาสวดหันอยู่เนาะปูก็มองมองก็เสีย
ค่ะ
มันก็ให้ตู้พบเบิ้งให้ให้ผู้ตู้นั้นเบิ้งพวกนั้นเบิ้งก็บ่สนใจแล้วบัดท่าน
ครับผม
ค่ะ
อ่า
อืม
สามเจ็ดแดงยังครึ่งสามมีแต่สองตัวดิอืม
สามเจ็ดคือ มัน
เอาแล้วสามตัวไม่ได้เหรอครับปู่
เอ้ามันมีเลขสองตัวนั่นเนาะ
โอ
มีสองตัว
้เห็นเห็นแต่สองตัวแค่นั้น
อ่า อ่า
มันก็ก็ขอไว้ให้
มันก็เป็นเลขล่างนี่สามเจ็ด
เออ สามเจ็ดเลขล่างนะปู่เนาะ
อ่า เพิ่นให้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 แค่นั้นนะ
ครับ
ก็ดีตัวเพิ่นเพิ่นยังให้ไปไปขนาดนั้นเพิ่นยังให้ดีเพิ่นไม่ถีบ
ครับผมไก่
ดีเราไม่ถีบลงไอ้
โอ้อันเป็น
เหว
เอา
หยังคือว่าจังซั่นปู่มีประวัติบ่
โอ้ยปูยางยางลงยางลงเอาตู้พบมันแล้วตู้พบเดินน้ำก้นปู
อ้อ
สุกตู้พบ ดีตัวตู้พบเบียงตัวนี้จากปู
อืม
อืม
หัวซุกลงไป โค่นต้นไม้มัน
โอ้มีคนมาพัก
พอพบเนี่ยนะครับ
มีคน
เออ
หัว
มาพัก
ถาม
ทิ่มเลย
หลัง
เออถามตู้พบแม่
ป้า
ปาดคือแข็งแต่ละครับ
เออ
ผีมาพักหลังเลย
ปู่
เกือบเกือบเกือบเอาปูไปน้ำเนี่ยมา คันรวบปูลงไปดิ ตายมันน้ำกัน
โอ
อืมแสดงว่าแข็ง
เรียก้ที่คอหักบอกคอหัก
อยู่นี่แข็งบ่ปู่
โอ้ยแข็งแข็งแข็ง
เคยมีคนอันไหวบกบ่ปู่
นะ
มีคนเจอดีบ่
จากแล้วปูก็บูกันปูไปข้างแรกข้างเดียวเท่านั้น
อืม
ปูก็บ่ไปมันก็มาชวนอีกมาลบเล่าอีกมาหลายเทื่อพวก
เขาตามหาปู่เลยเหรอครับ
ตามหาเลยเดี๋ยวนี้เขาก็ตามหาอยู่ตู้พบตุตัวเขาซื้อตัวนี้
อืม เอาไว้
ใกล้ๆกับปูอยู่นี่แหละ
<laughs>
จ้าบ่ให้ไผฮู้เลย
ห่วยไป
ครับ
ว่าปู่อยู่ไส
หูเออ
คือคือไม่ให้ใครรู้เลยว่าปู่อยู่นี่นะปู่เนาะ
เออ เออ
โอ้เม็ดเดียวเลยนะครับ
ค่ะ
เม็ดเดียว
ปู่ โอ
อ้าบ่
โอ้ย
สามเจ็ด
แน่เด้เนาะอืม
เขียนให้ครับ
ค่ะกับอัน อีหยังก็ปู่ฝันอีหยังก็ว่าลืมเหมือน
อันไหนหมานะ
หมาน่ะแม่ปู่หมากัดกันน่ะ
หมากัดเลยฮะ
ไม่
หมากัดปูแหละครับผม
ที่ปู่ฝันว่าอันหมากัดน่ะ
ฝัน ฝันว่าหมามันมากัดนี่ล่ะมากัดไปบิณฑบาตจังใดบุล่ะ หมามากัด ก็เลยจับ หมาฟาดตายสี่ตัว
อืม
มาฟันตั้งแต่พวกเจ้า จากไป
เออมาแต่มื้อน่ะเนาะกลับไปฝันบ่
โอ้
ฝันเลยอ้าวหมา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 
กลับไปฝันเลย หมาจักตัวค่ะปู่
หมาสี่ตัว หมาตัวบ่ใหญ่ดอกหมาพันธุ์เตี้ยๆน่ะหมาพันธุ์น้อยๆน่ะ
มากัดขาปู่
มากัดมือนี่
กัดมือปู่โอ้
กัดมือเอ้า เอ้ยศูนย์เจ้าของน่ะศูนย์เอ้ามึง คืออยากตายเลยจับฟาดตายหมด ในฝันเลยตื่น
อืม ตายเบิดทั้งสี่ตัว
เออตายหมดทั้งสี่ตัว
กัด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 มือปู่
เออ
เออสิบ่หาสี่ศูนย์
อืมมือเดียวเหรอครับปู่
เออหยุมเขานี่แหละ
เออ
โอ
หยุมเขานี่
้
มือเนาะกัดมือแม่
มือ มือก็ห้า
เออ
โอ
ห้าสี่ศูนย์
้
จับขาหลังได้กันนำเอานำเอานำเอาตายหมดนี่มึงเห็นว่า
นำเลย
ห้านกู
ตรงตรงกับเลขปู่เลยนะครับสี่ศูนย์เนี่ย
มันก็ตรงกันนั่นแหละตรงกับเลขก็ฝากพี่ชายไปซื้อนั่นแหละ
โอ
เด็ก้ดังนั่นแหละ
เลขดังเลยนะปู่เนาะ
อืม
ครับโอ้ไป ทำอะไรถ้ำเหล็กไหลนะครับผมเม็ดเดียวเลยนะครับ
อ่า
เอฟซีครับผม
เม็ดเดียว
แล้วก็มีเลขความฝันของหลวงปู่
ตามตามทุกภพทุกภพจะพูดเหมือนกันมันทำแกเด้อ
เม็ดเดียวเลยนะปู่เนาะ
เม็ดเดียวเม็ดเดียวตรงๆเลย
โอ้
ไปเพิ่นย่านผีเพิ่นก็เลย เลยขึ้นไปนอนอยู่เถียงนา
ค่ะ
อืม
เพิ่นพ่อปู่เอาเราเอาเรา ถวายพุ่มถวายถวายพุ่มมันแหละ
จ้ะ
พอดีเพิ่นเลี้ยวมาเลย เพิ่นว่า เพิ่นว่า หน้าปู่เดี๋ยวก็เหลืองเดี๋ยวก็ดำเดี๋ยวก็เหลืองเดี๋ยวก็ดำเหลืองดำเหลืองดำ
เออ ขนลุกค่ะ ผู้ไปน้ำเห็น
เพิ่นนั่งจอบอยู่ไกลเพิ่นย่านผี เพิ่นก็เลยว่าอันอธิษฐานว่าคันผีมาให้ไปหาปู่เด้อบ่ต้องมาหาฉันว่าซั่น
อืม ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของหลวงปู่นะครับเอฟซีครับผมแคปหน้าจอไว้
เออ อันนี้เพื่อนเป็นผู้เลี้ยวเห็นเอง
เพิ่นกันว่าเพิ่นก็
นะครับเม็ดเดียวเลยนะครับปู่
เพิ่นก็เลี้ยวเบิ่งทั้งย่านทั้งทั้ง
ไปขอแนวทางจาก ถ้ำเหล็กไหลนะครับได้มาเม็ดเดียวเลยคือ
ลิ้วตาทั้งย่าน ย่านผีก็ย่าน
สามเจ็ดนะครับผม
เพื่อนไปเห็นปูเลี้ยวไปเขียวเลย
แล้วก
เอ็อเดี๋ยวเหลืองเดี๋ยวก็ดำเดี๋ยวก็เหลือง
ตัวเลขของความฝันของหลวงปู่
เดี๋ยวบางเทื่อ
แดง
ที่หมามากัดมือนะฮะข้างเดียวนะครับก็ตีเป็น
ก็หน้าใสขึ้นว่าซั่น บางเทื่อก็ดำลงว่าซั่น
ห้าสี่ศูนย์นะครับก็ตรงกับเลขหลวงปู่เลยนะครับเนาะครับก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับผม
มันคือ คืออุ้ยมันคือย่านเขามาหาเฮา
อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์
มันสิบังเทียน
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเลยนะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
มันสิบังเทียน เทียนมันก็สิจับจับหน้าเฮาเข้าหน้าเฮามันก็